ธรรมสวัสดี ด้วยลมหายใจแห่งสติ นำมาซึ่งความสุขใจ สงบใจ และเบิกบานใจ เรามาน้อมรำลึกคำสอนสั้นๆ ของท่านหลวงปู่ติช นัท ฮันห์ ในหัวข้อของ ยิ้มน้อยๆ ปล่อยวางผ่อนคลาย ที่เราสามารถเลือกนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันปัจจุบันขณะ ของเราได้ ซึ่งจะนำความสุขใจ สงบใจ และเบิกบานใจกันครับ ยิ้มน้อยๆ ปล่อยวางผ่อนคลายนี้ เป็นแบบฝึกหัดสำหรับการภาวนา การเจริญสติ ซึ่งเป็นวิธีการต่างๆ ที่หลวงปู่ได้ใช้อยู่เสมอ โดยประยุกต์มาจากของเดิม ให้เหมาะกับสภาพแวดล้อม และนิสัยของหลวงปู่เอง เธอจงเลือกใช้วิธีที่เธอชอบที่สุด และเหมาะสมกับเธอที่สุด แต่ละวิธีก็มีคุณค่าแตกต่างกันไป ตามความจำเป็นเฉพาะ ของแต่ละบุคคล แบบฝึกภาวนา การเจริญสติ ยิ้มน้อยๆ หนึ่ง ยิ้มน้อยๆ เมื่อเธอตื่นนอนในตอนเช้า เธออาจจะแขวนกิ่งไม้ หรือเครื่องหมายอย่างอื่น อาจเป็นคำว่ายิ้ม ไว้ที่เพดาน หรือไว้ที่ผนังห้อง ให้มองเห็นได้ทันที เมื่อเธอลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เครื่องหมายนี้ จะทำหน้าที่ คอยเตือนเธอให้ระลึกถึงการยิ้มอยู่เสมอ ให้เธอใช้เวลาชั่วขณะจิต ก่อนที่จะลุกขึ้นนี้ เพื่อที่จะบังคับบัญชา ลมหายใจของเธอ หายใจเข้าและหายใจออกอย่างนุ่มนวลสามครั้ง ขณะที่ยังคงรอยยิ้มน้อยๆไว้ จากนั้นก็ตามลมหายใจเรื่อยไป โดยหายใจเข้าและหายใจออกอย่างมีสติ สอง ยิ้มน้อยๆ เมื่อเธอมีเวลาว่าง ขณะที่เธอนั่งคอยใครอยู่ในห้องรับแขก หรืออาจจะนั่งบนรถ ยืนเข้าแถว ที่ทำการไปรษณีย์ หรือทุกหนทุกแห่งที่ยืนหรือนั่ง ให้ยิ้มเล็กน้อยเสมอ ยิ้มแล้ว ก็มองไปยังเป้าสายตาที่ค่อนข้างจะนิ่ง เช่น เด็กสักคนหนึ่ง ใบไม้ หรือรูปเขียนบนผนังก็ได้ ให้เธอ คงรอยยิ้มเอาไว้ และพิจารณาจุดที่เธอสนใจนั้นในฐานะ ที่เป็นธรรมชาติแท้ของตัวเธอเอง สาม ยิ้มน้อยๆ ยามที่เธอฟังดนตรี เธอตั้งใจฟังเพลงสัก สองถึงสาม นาที เอาใจใส่เนื้อร้อง เสียงดนตรี จังหวะและทำนอง ยิ้มน้อยๆไว้ และสังเกตลมหายใจเข้าออกที่มีสติ ของเธอ สี่ ยิ้มน้อยๆ เมื่ออารมณ์ขุ่นมัว เมื่อเธอตระหนักว่า อารมณ์ของเธอนั้นเริ่มขุ่นมัว ให้เธอยิ้มน้อยๆทันที หายใจเข้า และหายใจออกอย่างสงบ สักสามครั้ง คงรอยยิ้มเอาไว้ ให้หายใจเข้า และหายใจออก อย่างมีสติ ต่อไปเป็นแบบฝึกการภาวนา การเจริญสติ ปล่อยวางผ่อนคลาย หนึ่ง ปล่อยวางผ่อนคลายในท่านอนราบ เธอ นอนหงายราบกับพื้นเรียบ โดย ไม่ต้องมีฟูกหรือหมอนใดๆ วางแขนทั้งสองข้างตัวอย่างสบายสบาย ขาทั้งสองข้าง แยกกันนิดหน่อย ยิ้มเล็กน้อย หายใจเข้าและหายใจออกอย่างนุ่มนวล อย่างมีสติ เอาใจจดจ่อ อยู่ที่ลมหายใจของเธอ ปล่อยคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน ในร่างกาย ปล่อยคลายกล้ามเนื้อแต่ละส่วน เหมือนจะปล่อยให้มันจมดิ่งทะลุผ่านพื้นลงไป หรือเหมือนกับเส้นไหมอ่อนสวัย ต้องลมเบาๆ ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เธอ จดจ่ออยู่แต่ลมหายใจและรอยยิ้มน้อยๆ ให้เธอนึกตัวเองว่าเธอนั้นเป็นแมวตัวหนึ่ง กำลังนอนอย่างสบายสบาย ผ่อนคลายเต็มที่อยู่ที่หน้าเตาไฟ กล้ามเนื้อทุกส่วนอ่อนนุ่ม ไม่มีเกร็งต่อต้าน การแตะต้องของใครๆ หายใจเข้าและหายใจออกอย่างมีสติ ต่อเนื่องกัน สิบห้า ครั้ง สอง ปล่อยวางผ่อนคลายในท่านั่ง ให้เธอนั่งบนเก้าอี้ ปล่อยขาทั้งสองให้แตะพื้น หรือเธออาจจะนั่งในท่าขัดสมาธิเพชร หรือดอกบัว หรือขัดสมาธิธรรมดา หรือเธอจะนั่งพับเพียบก็ได้ แล้วเธอยิ้มน้อยๆ พร้อมกับหายใจเข้าและหายใจออกอย่างมีสติ ขณะที่ยิ้มอยู่ เอาใจจดจ่ออยู่ที่ลมหายใจของเธอ ปล่อยคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกายของเธอ ปล่อยคลายกล้ามเนื้อแต่ละส่วน เหมือนจะปล่อยให้มันจมดิ่งทะลุผ่านพื้นลงไป หรือเหมือนกับเส้นไหมอ่อนสวัยต้องลมเบาๆ เธอปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง เธอจดจ่ออยู่แต่ลมหายใจและรอยยิ้มน้อยๆของเธอ เธออาจจะนึกว่าตัวเธอเองเป็นแมวตัวหนึ่งกำลังนอนอย่างสบายผ่อนคลายอยู่ที่หน้าเตาไฟ กล้ามเนื้อทุกส่วนอ่อนนุ่ม โดยไม่มีการเกร็งต่อต้าน การแตะต้องของใครๆ เธอหายใจเข้าและหายใจออกอย่างมีสติ ต่อเนื่องกัน สิบห้า ครั้ง ปล่อยวางและผ่อนคลาย แบบฝึกภาวนาการเจริญสติ ยิ้มน้อยๆ เธอสามารถทำได้ตั้งแต่เริ่มตื่นนอนในตอนเช้า ให้ทำเครื่องหมายแสดงที่จะเตือนเธอให้ระลึกถึงการยิ้ม พร้อมกับตามลมหายใจเข้าและลมหายใจออกอย่างนุ่มนวลสามครั้ง หรือเมื่อเธอมีอารมณ์ขุ่นมัวเกิดขึ้น ให้เธอตระหนักแล้วยิ้มน้อยๆทันที พร้อมหายใจเข้าและหายใจออกสักสามครั้ง พร้อมรอยยิ้มไว้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเธอมีเวลาว่าง เธออาจจะคงรอยยิ้มไว้โดยจ้องจุดใดจุดหนึ่ง เพื่อได้แสดงเป็นจุดที่สนใจ พร้อมรอยยิ้มไว้ รวมทั้งที่เธอได้ฟังดนตรี ให้คงรอยยิ้มและสังเกต ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกของเธอ หายใจเข้า ฉันรู้สึกตัวว่า ฉันกำลังหายใจเข้า หายใจออก ฉันรู้สึกตัวว่า ฉันกำลังหายใจออก หายใจเข้า ฉันตระหนักรู้ถึงร่างกายของฉัน หายใจออก ฉันปลดปล่อยความตึงเครียดทั้งหมด ในร่างกายของฉัน หายใจเข้า ฉันเห็นตัวฉันเป็นดั่งดอกไม้ หายใจออก ฉันสดชื่นและ ผ่อนคลาย และ แบบฝึกการภาวนาการเจริญสติ ปล่อยวางผ่อนคลาย ไม่ว่าจะเป็นในท่านอนราบ หรือท่านั่ง ให้เรานั้นอยู่กับลมหายใจเข้า และลมหายใจออก โดยพร้อมกับรอยยิ้มน้อยๆ จากนั้นก็ปล่อยวางและผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ให้สบายสบายทุกส่วนของร่างกาย โดยไม่มีการเกร็งต่อต้านการแตะต้อง ของใครๆ โดยการหายใจเข้า และหายใจออก ต่อเนื่องกัน สิบห้า ครั้ง หายใจเข้า ฉันรู้สึกตัวว่า ฉันกำลังหายใจเข้า หายใจออก ฉันรู้สึกตัวว่า ฉันกำลังหายใจออก หายใจเข้า ฉันตระหนักถึงร่างกายของฉัน หายใจออก ฉันปลดปล่อยความตึงเครียดทั้งหมด ในร่างกายของฉัน หายใจเข้า ฉันเห็นตัวฉันเป็นดังดอกไม้ หายใจออก ฉันสดชื่นและผ่อนคลาย จงจำไว้ว่า มีเวลาที่สำคัญที่สุดเวลาเดียวคือ ปัจจุบัน ช่วงขณะปัจจุบันเท่านั้น ที่เป็นเวลาที่เราเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง เราสามารถที่จะลดทุกข์และเพิ่มความสุขแห่งชีวิตได้ นั่นคือ เราจะต้องมีสติ จึงจะสามารถอยู่กับปัจจุบันได้ ยิ้มน้อยๆ ปล่อยวางผ่อนคลาย เป็นคำสอนสั้นๆ จากหนังสือ ปาฏิหาริย์แห่งการตื่นอยู่เสมอ ของท่านหลวงปู่ ติช นัท ฮันห์ พระประชาปสันนธรรมโมแปล สาระดีๆ สไตล์ครูธี ขอขอบคุณและขออนุญาตนำมาถ่ายทอด อีกช่องทางหนึ่ง ที่ได้ให้ผู้ฟังนั้น สามารถเลือกไปเป็นแนวฝึกหัดภาวนา การเจริญสติ ง่ายๆได้ด้วยตัวเอง ที่จะนำมาซึ่งความสุขใจ สงบใจ และเบิกบานใจ ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามมาโดยตลอด สวัสดีครับ